วันนี้จะพามา ดักกุ้งครั้งแรกค่ะ พี่น้องค่ะ ดักกุ้งครั้งแรกในชีวิตนะคะ ยังไม่เคยดักกุ้งสักทีนะคะ อันนี้จะเป็นครั้งแรกที่มาดักกุ้ง ลองดูว่าจะได้ไหมนะคะ เขาบอกว่าเอาใส่ไว้ตรงน้ำตื้นๆนะคะ ใส่ไว้ตรงน้ำตื้นๆ แล้วกุ้งมันจะมา ลองดูนะคะ มีสองอันค่ะ อันนี้เป็นแบบนี้นะคะ อันนั้นเป็นแบบกลมนะคะ อันนี้เป็นแบบตั้งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า พรุ่งนี้เช้านะคะ พรุ่งนี้เช้าพี่น้องค่ะ พรุ่งนี้เช้าจะมาดูกันว่าจะได้กุ้งไหม ปกติเราจะยกสะดุ้งนะคะ ในการเอากุ้งฝอยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เราจะใช้อุปกรณ์ดักกุ้งค่ะ เพราะว่าถ้าเราดักแบบนี้กุ้งมันจะไม่ตายนะคะ เราจะสามารถเก็บกุ้งในตอนเช้าได้พี่น้องค่ะ แต่ถ้าเรายกสะดุ้งนะคะ เราต้องเอากุ้งขึ้นไปเลยนะคะ มาดูกันว่าจะได้กุ้งไหม พรุ่งนี้เช้านะคะ ถึงจะรู้ว่าจะได้กุ้งหรือไม่ได้กุ้งนะคะ อันนี้ขอหลักหน่อยค่ะ ขอไม้หลักหน่อยพ่อ ขอไม้หลักตัวนั้นก็ได้นั่นน่ะ เห็นไหมไม้ไผ่นะ ไม้ไผ่นะ ไม้ไผ่นะ เห็นไหมนะ ต้องมัดอันนี้ไว้นะคะ อันนี้ไม่เคยทำนะคะ พี่น้องคะ ไม่เคยนะคะ นี่จะเป็นการดักกุ้งครั้งแรกในชีวิต <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็รู้ว่าทำเป็นหรือไม่เป็น จะได้กุ้งไหม โอเค เรามัดไว้ <coughs> นี่เขาจะได้ตั้งตรงนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันค่ะ <coughs> นี่คือการดักกุ้งของเรานะคะ ครั้งแรกนะคะ นี่ที่มาดักกุ้งนะคะ พี่น้องคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าแบบนั้นกับแบบนี้ แบบไหนจะได้กุ้งมากกว่ากันนะคะ อันนี้คือ <coughs> ที่ดักกุ้งเหมือนกันนะคะ เป็นอุปกรณ์ดักกุ้งเหมือนกัน แต่อันนั้นก็เป็นอุปกรณ์ดักกุ้งเหมือนกันที่เราเห็นบ่อยๆในเฟซในเน็ตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ดักกุ้งสองแบบ แบบไหนจะได้กุ้งเยอะกว่ากันนะคะ เข้าไปแล้ว <coughs> เข้าไปแล้ว เข้านะคะ พี่น้องค่ะ มาดูใกล้ๆ มันเข้านะคะ กุ้งมันเริ่มเข้าไปข้างในแล้วนะคะ <coughs> กุ้งมาตอมเต็มเลยค่ะ ถ้ามาดูใกล้ๆ <coughs> จะเห็นว่ากุ้งมาตอมเต็มเลยนะคะ กุ้งมาเต็มเลยค่ะ เต็มข้างที่ดักกุ้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพรุ่งนี้เช้าจะได้กุ้งกี่ตัวนะคะ จะได้กุ้งไหม จะเหมือนกับที่เขาโฆษณาไว้ไหม <laughs> พรุ่งนี้เราจะมารีวิวดูกันนะคะ ว่าแบบนั้นกับแบบนี้ แบบไหนจะดักกุ้งได้ดีกว่ากัน หว่านหัวอาหารลงไปเลยค่ะ <laughs> ที่จริงเขาใส่หัวอาหารข้างในแล้วนะคะ แต่เราก็หว่านเข้าไปค่ะ นะคะ มันก็ลอดตาข่ายอยู่ดีนะคะ กุ้งเป็นกุ้งที่เราเลี้ยงไว้นะคะ เอาให้หัวอาหารมันสักหน่อยนะคะ ที่จริงแล้วก็ถ้าเราดักกุ้งแบบนี้เราก็ไม่ควรจะให้ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ กุ้งเราเต็มสระ <laughs> เราก็ให้นะคะ ดักกุ้งครั้งแรกนะคะ <coughs> เราทดลอง แมงตับเต่าเข้าไปแล้วค่ะ กุ้งก็เข้าไปหลายตัวแล้วค่ะ เราอยากทดลองดูว่าเราดักกุ้งแบบนี้ พรุ่งนี้จะมีเอาไปขายไหมนะคะ ปกติเราจะยกแต่สะดุ้งนะคะ พี่น้องค่ะ หว่านให้มันซะหน่อย เพราะว่าหัวอาหารเยอะนะคะ ไอ้กุ้งมันเยอะนะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันค่ะ กับการดักกุ้งครั้งแรกค่ะ ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ นี่ที่มาดักกุ้งเองค่ะ